วัสดีครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมคุณซับนะครับ ล้อหน้าดินครับ เนี่ย เก็บงานนะฮะ อยู่กับมาร์คทีครับ มาร์คทีนี้ก็ปล่อยนะครับถ้าแกบอกว่าปล่อยครับ สนใจก็โทรมาได้ครับ ราคาห้าสิบห้าต่อรองนะครับ แมคโครมาร์คที คันนี้ก็ปล่อยครับ หกสิบเก้าต่อรองครับมีทะเบียนนะครับ พร้อมทะเบียนมีทะเบียนครับ สนใจก็ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามแปดเก้าห้าสี่ ครับปล่อยอยู่สองคันนะครับ ก็เป็นมาร์คทีกับ แปด อี ครับ แปด อี คาสิโนครับ ห้าสิบห้า หกสิบเก้าครับ ดินนี่ก็ครับ สุดๆครับ อ่าหนึ่งปีเต็มนะครับเพิ่งตก ตกตกหนักอยู่ครับ คือตั้งแต่ปีที่แล้วครับคือมันตกไม่ได้ข้าวครับข้าวคือเสียหายหมดเลย แล้งครับปีที่แล้ว ตกปล่อยๆแค่เปียกๆครับ ไม่มีตกหนักเลยเมื่อวานก่อนครับก็ปล่อยๆเปียกๆเหมือนกัน แล้วก็ ตั้งแต่สิงหานะครับตอนนี้ก็ มีนาครับก็เพิ่งตกอีกนะ นานมากครับ ก็โอ้โหแรงครับ ดินแข็งครับ แต่ดีแล้วครับที่ตกเมื่อกี้ เมื่อวานก่อนนะเมื่อวานก่อน ใส่ดินเยอะอยู่นะครับ ก็พอทำให้ หญ้าเขียวๆ ขึ้นมาบ้างครับ นี่คือร่องรอยการ การเกี่ยวโอ้ไม่ได้เกี่ยวครับนี่นานี้ครับดู คือทิ้งแห้งตายครับข้าว นี่ครับ ตัวนี้ข้าวเกี่ยวเอาข้าวให้วัวเลยอะตัวเนี้ย เนี่ยเกี่ยวไปให้วัวตัวนี้แห้งตาย แรงมาก ครับก็ไม่ตกเลยตั้งแต่สิงหามานะครับ จนเมื่อวานก่อนนะครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาครับเกือบแปดเดือนนะครับเพิ่งตก ก็นองน้ำตามสระแถวแถวนี้ก็แรงหมดแห้งหมดแล้วครับ แล้วก็มาดูแมคโครครับลอกเมื่อกี้สายลิกแตก แต่ดีนะครับมีสำรองนะครับ ดินแข็งแข็งมากครับ เอาแค่หมดหน้าดินตรงนี้ครับ โอ้ไม่เยอะครับ ขายครับขาย มาร์คทีครับห้าสิบห้าครับต่อรองได้ครับ คันนี้หกสิบเก้าครับแปด อี ครับรถหนึ่งปีครับหนึ่งปีอีก สี่เดือนครับ เนี่ย แปด อี ครับ ปล่อยครับปล่อย สนใจทักได้ครับศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามแปดเก้าห้าสี่ครับ รถอยู่บุรีรัมย์นะครับ แต่มาร์คทีนี่ใช้งานแบบ อ่าปกติครับไม่ไม่ค่อยมีอะไรแต่มันมัน ก็ถ้าสายแตกครับ <laughs> ก็เรื่องปกติครับเพราะว่ามัน ตามสภาพนะครับ สายไฮดรอลิกแตกเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับมีสำรอง ดูแลง่ายครับมาร์คที ดูแลง่ายครับ แต่รู้สึกว่ามามาอยู่นี่ครับขุดลอกตรงนี้ครับพ่นหมึกดีมากเลย วันนี้ก็เป็นเด็กเมกาเพิ่งออกมาครับ วิ่งฤดูกาลแรกครับ ของเสียโบ๊ทครับ นี่จากอูนะ ธรีพงศ์ครับ ลายเหลือง เพิ่งออกครับตอนนี้ เจ็ด อี วิ่งฤดูกาลแรกเลย แต่ดูดูดินครับ ดูดินใสขนาดไหนครับ นี่ซัมนี่แล้วครับ พี่น้องเอ้ย งานเที่ยวครับ ไม่ใช่เมานะงานเที่ยวงานเที่ยว โอเคครับ ขอจบเพียงนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ